สู้ ต่อสู้มา ด้วยสัตว์
นี่เขาถ่ายทันทีนะ
สัตว์เยอะมาก
ถ่ายอะไร
ถ่ายวิดีโออะ ถ่ายตลอดทาง
สัตว์กินพืชสัตว์กินแมลงสัตว์กินข้าว กินกันหมดเลย ชาวบ้านมักง่ายบางทีเอาหมาเอาแมวมาปล่อย หมาบ้านแมวบ้านมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ คราวก่อนมีคนเอา แม่แมวมาปล่อยตัวหนึ่งมีลูก
นี่เริ่มขึ้นอีกมั้งเนี่ย
8-9 ตัวนะ
อืม
โอ้ย
ลูกเยอะแยะเลย
เดี๋ยวต้องปล่อยเอาแตก
งูหลามมา
มีรถเขาแซงมาเหรอ
พระก็เฝ้าไม่ได้ทั้งคืนนะ ช่วยไว้ได้3 ตัว แม่ก็โดนรับประทานไปหมดแล้ว แมวเล็กๆโดนกินไปหมด
แซงโค้งอะนะ
หมาเมืออะไรกินหมดนะ
เขาแซงได้เหรอ
เหลือแมว3 ตัว แล้วก็ตัวแรกก็โตแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วนะ ก็โดนงูกินไปอีก เมื่อคืนก็โดนไปอีกตัวหนึ่ง ตัว ตอนนี้เหลือตัวเดียวไม่ต้องเอามานะ นั่นคือการเลี้ยงงูนะ
รถก็ทำพิเศษเพื่อขึ้นในอย่างเดียว
อ่า
ดูแลยากมันเป็นป่า เราเข้ามาอยู่ในป่า ไม่ใช่ว่างูมารุกรานเรานะ เหมือนคน ใจแคบ บอกว่าช้างชอบมารุกราน มาบุกไร่ ไร่ไปสร้างในป่าไปสร้างในบ้านช้าง
เอาสวยๆเลยนะ
ช้างเคยเดินตรงนี้อยากมาปลูกต้นไม้ไว้เหรอกินมันซะเลย
เอาเว้นลง ทิกตอก
มันไม่ได้ดูเนี่ยว่าตามกฎหมายกำหนดว่าอาหารไอ้พืชตัวนี้เป็นของใคร
อ๋อนี่ไงอารุโนไทย
อย่ามาเกะกะกิน มนุษย์เนี่ยแย่งที่อยู่ของสัตว์แย่งอาหารของสัตว์นะ สัตว์ก็ดิ้นรนน่าสงสารเนี่ย งูที่นี่ก็น่าสงสารนะ ตัวยาว4 เมตร 5 เมตรอะไรนะ
ถ่ายแต่ทางใช่ไหมวิวไม่ต้องถ่าย
กิน
ใช่
ไก่
อ้าว
เมื่อก่อนมีไก่ป่าเป็นร้อยๆเลยเนี่ย
ถ่ายจากทางถ่ายจาก
ไก่ป่านะ ขนาดไก่ป่าเนี่ยยังเหลือไม่เท่าไหร่เลย
อ๋อจะ รีวิว
เป็นรีวิว
ถ้าไก่บ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงไม่มีเหลือ เห็นงูผมจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆว่ามันตัวอะไร ดูนิ่มๆนี่น่าจิกนะ ไม่มีเหลือ อย่าเอาสัตว์มาปล่อย มันอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้มันคือ ฆาตกรรม เอาเข้ามาปล่อยที่นี่ตายอยู่ไม่รอด ไงที่พูดเรื่องสัตว์ข้างนอก โอ้แมวเพิ่งถูกกินเนี่ยสงสาร แมวโดนกินอยู่เรื่อยๆ ตัวที่กินแมวได้มีหลายตัวนะกินแมวกินไก่ตัวเหี้ย ที่นี่สารพัดเหี้ยเลยนะเยอะ มีเยอะจริง มีกบมีเขียดอะไรก็กิน กินหมดเจอตัวอะไรก็กิน อยู่ที่กับธรรมชาติเนี่ยจะเห็นอย่างหนึ่งว่าประมาทเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น สำหรับสัตว์นะ ประมาทเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นความประมาทเป็นทางแห่งความตายเรื่องจริงๆเลย ในธรรมชาติเป็นอย่างนั้น
มีที่ถือกล้อง
นี่มนุษย์ก็สร้างระบบ
อืม
มีที่ถือกล้อง
ที่จะช่วยกันป้องกันตัวเอง
อืม
ป้องกันเก่งนะออกลูกออกหลานมาเต็มไปหมด สัตว์ยิ่งลำบากหนักกว่าอีก อยากจะปลูกต้นไม้ฝั่งโน้น
ตามเจ้าถิ่นไปไม่เดือดร้อน
พระก็พากันไปรดต้นไม้ทุกวัน
เจ้าถิ่นเองจะเดือดร้อนหรือเปล่านะ
ไปงานพระพระไม่ได้ขุดดินนะ
คนเต็มเลยนะ
เดี๋ยวจะมโนว่าพระวัดเราขุดดินผิดพระวินัยไอ้พวกรู้วินัยมากกว่าพระ
พวกนี้น่าจะเป็นพวกว่าท่องเที่ยวแบบ
เหมาอ่ะจ้างเหมา
คนงานเป็นคนขุด
เออ
พระเป็นคนปลูก แล้วก็พระเป็นคนรดต้นไม้ ต้นไม้เป็นพันๆต้นไม่ใช่รดกันง่ายๆนะ
นั่งรถทัวร์มานะ ใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดินไปตักน้ำในลำห้วยปีนจากลำห้วย
อาจจะพักโรงแรมพัก
น่าจะเป็น
ขึ้นมาสร้าง
รีสอร์ท
เพื่อนเพื่อน
ต้นไม้
อะไรเงี้ย
กันนะแล้วก็นั่งรถทัวร์กันมา
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่งั้น
อ่า
นั่งรถไฟอะไรแบบนี้
ไม่รู้อ่ะ
4-5 ปีข้างหน้าจะเริ่มเป็นดงไม้ 4-5 ปีข้างหน้าจะเริ่มเป็นดงข้างหน้า แล้วต่อไปหลายๆปีหน่อย อย่างที่ในวัดเนี่ย12 ปี เป็นป่าแน่นทึบขนาดเนี้ย กะว่าพอต้นไม้โตเลยไปสร้างกุฏิ ให้โยมพัก อยู่ข้างนอก
ทำไมเจ้าถิ่นขับรถอย่างนี้
ไม่งั้นจับฉลากกันทีเนี่ยสงสาร
ฮะ
หลบโค้ง
จับได้น้อย
หลบโค้งทำไมอ่ะ
ตอนนี้มีกุฏิให้โยมอยู่6 หลัง มีสร้างข้างนอกเพิ่มให้เรา มาอยู่ในป่าทำภาวนา ทำไมต้องภาวนาในป่า
สวยนะ
อืมสวยดิ
ในป่าภาวนาดีนะ สดชื่น อากาศ ใต้ต้นไม้เนี่ยจะเย็นกว่าอากาศยอดไม้3 องศา 3 เซลเซียสเยอะนะไม่ใช่น้อย ที่กุฏิหลวงพ่อแถวที่หลวงพ่ออยู่เนี่ยเย็น
ตรงนี้ก็สวยนะ
เย็นกว่าทางนี้เยอะเลย
อืมสวย ไฟส้ม เต็มเลยอู้นี่มีส้มเพียบเลยเธอ
เราอยู่กับธรรมชาติสงบร่มเย็น
ร้านขายส้มอ่ะ
อืมร้านขายส้ม
ไม่มีสิ่งยั่วยวน มีสัตว์นะมีเสียงสัตว์มีอะไรมี แต่เสียงเหล่านั้นไม่ค่อยเป็นภัย เสียงที่เป็นภัยมากที่สุด สำหรับมนุษย์นั่นคือเสียงมนุษย์ สำหรับการภาวนานะ พระพุทธเจ้าบอกเสียงที่ดึงดูดใจบุรุษมากที่สุดคือเสียงสตรี เสียงที่ดึงดูดใจสตรีมากที่สุดคือเสียงบุรุษ ทุกวันนี้ก็อาจจะปรับบ้างนะให้เข้ากับสถานการณ์ เอาแน่ไม่ได้อายุเนี่ย นี่ถ้าเราอยู่คนเยอะๆ ใจมันวอกแวก อยู่กับธรรมชาติเนี่ยนะใจมันจะตื่นตัว นั่งสมาธิเดินจงกรมดีๆงูเห่ามาเยี่ยม มาแลบลิ้นแลบแลบแลบ เราเห็นนะมันจะมารับประทานเราหรือเปล่านะแต่มันไม่กินหรอกตัวมันเท่าแขนเอง ไม่กินคนหรอก งูที่จะกินพวกเราได้เนี่ยพวกงูหลาม
อีก1 กิโลเมตร
อืม
รู้สึกไหมตาโตขึ้นเยอะเลยกำลังอยู่วัดรู้สึกไหมตัวก็ขนาดพอดีกิน อย่างนี้งูไม่เอา งูซ้ายกว่า ร่างไม่ไหวเดี๋ยวล้มทับมันนะ ร่างมันยอกเลย สู้ไม่ได้ อย่างนี้ก็ปลอดภัยนะ แต่อย่างนี้ไม่ปลอดภัย ตัวพอดีกิน อยู่กับธรรมชาตินะใจเราจะตื่นตัว ใจมันจะตื่นตัวแต่บางทีค่ำๆไม่มี
ทำไมทหารยูนานแถวนี้ น่าจะเป็นจีนยูนานนะเยอะนะ
ที่พึ่งที่อาศัยเลย
ก็มัน
พวกแถวเขาอะนะ
ใช่
ทุกหนทุกแห่งเต็มไปด้วยผี
มันอยู่ติดกับมณฑลยูนานเปล่า
บางทีผีมาเคาะประตู
ADV ADV
อืม
อุ้ยสวยอ่ะ
เราวันนี้ดีฟอแทบจะฉี่ราดเลยนะอยู่ในกุฏิไม่
เหมือนฝนตกอ่ะ
อืม
กล้าออกมาเลยมุดอยู่ในกุฏิ
เหมือนเมื่อวานอะที่เราไปที
แล้วก็มาเคาะหน้าต่างอีกเคาะประตูแล้วไม่ปลอดภัยมาเคาะหน้าต่างปั๊บปั๊บปั๊บ
่นั่นอะ ดอยผ้าห่มปกอะ
ถ้าใจแข็งนะไปส่องดูสิ
ทางขึ้นเขาสูงชันคดเคี้ยวระยะทาง 700 กิโลเมตร
ตุ๊กแก ตุ๊กแกเวลาจับแมลงตัวโตนะจะมา
700 เมตร
ก่อน
700 เมตร
มันยังไม่อ้าปากเคี้ยวนะพออ้าปากปุ๊บแมลงจะหนี เลยคาบไว้แล้วขบ
อ๋อแสดงว่าช่วงฝนตกนะดินสไลด์ว่ะ
ให้หมดเรี่ยวหมดแรงกันแล้วค่อยกลืน
เนี่ยเธอดูดีพังเลย
พังหมดเลยอ่ะ
เนี่ยวิธีรับประทาน
เออ
คนก็บอกว่าผีมาเคาะประตูผีมาเคาะหน้าต่าง
เนี่ยผมแรกโหดูมันตัดโค้งอะนะ
อ่า
ฟังแล้ว
ต้องตามเขาสักนิดนึง
งมงาย นี่มันโลกมนุษย์นะ
ใช่มันจะได้ไม่เบียดไง
ใช่เอาผีมาเป็นใหญ่ มีสติ อยู่วัดเนี่ยต้องมีสติอย่างวัดหลวงพ่อเนี่ยขาดสติเนี่ยอันตราย เดินกลางค่ำกลางคืนเหยียบงู
ข้างหน้าดินสไลด์
บางทีงูเข้าไปในห้องน้ำก็มีนะในกุฏินะอย่านึกว่าไม่มีนะ รู้สึกไหมหนูว่าตาโตขึ้นเรื่อยๆนะ ยังอยู่วัดอีกใช่ไหมวันนี้
ไปรอแป๊บนึงเดียวโบพ่อคุณ
คืนนี้หนูยังภาวนาดี
บอกเขาไม่ต้องรีบ
ใจมันจะตื่นตัว เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย อย่างเราอยู่ในป่านะ อันตรายมาถึงเราเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ปลอดภัยใจมันจะหาที่พึ่ง กระทั่งพระไปอยู่ในป่าก็ต้องการที่พึ่งนะ พระพุทธเจ้าก็สอนให้มีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราคิดถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เกิดในป่าตรัสรู้ในป่านิพพานในป่า ครูบาอาจารย์ท่านก็อยู่ในป่า
มีคนบอก
ป่าก็มีคุณมีประโยชน์
อ๋อเขาให้เถิบไปอ๋อรถเขาเสีย
อย่าเป็นศัตรูกับป่า
เสีย
ถ้าใจเรารู้สึกว่าป่าเป็นมิตรกับเรานะ สัตว์ในป่าก็เป็นมิตรกับเราได้ เราไม่ได้คิดเป็นศัตรูกับใคร
นึกว่าหมีที่ไหน
สัตว์มันรับรู้ได้ แต่เราไม่เป็นศัตรูกับมันนะ มันยังไม่ค่อยยุ่งกับเรา เวลา คนมีความกลัวหรือมีความโกรธนะ สัตว์มันจะรับรู้หลวงพ่อไม่รู้ว่ามันรู้ด้วยอะไร รู้ด้วยจิต ซึ่งได้เจโตปริยญาณ หรือว่ามนุษย์มันปล่อย กลิ่นปล่อยอะไรออกไปหรือเปล่าเวลามันตกใจ นี่เราก็ตกใจสัตว์ก็จะตกใจด้วย จ่าเอท่านก็ต้องผลัดกันไปข้างหนึ่ง ถ้าใจของเราร่มเย็นนะสัตว์จะค่อนข้างเป็นมิตรกับเรา หลวงพ่อเคยทดลอง เคยมีงูเห่า ตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะ
คืออะไรอ่ะ
บ้านอยู่เมืองนนท์
มีเจ้าหน้าที่ดูตลอดอะ
ถึงหน้าน้ำเนี่ยน้ำท่วม
เหรอเขาทำอะไรอ่ะ
งูเห่ามาตามน้ำลอยน้ำมานะ
อ๋อ
ลอยอยู่ในน้ำทำท่าจะ
อ๋อ
ไม่เคยบอก
ขึ้นมาพักพิงที่บ้านเรา
คอยบอกว่า
รถมานะ
เราก็เอาไม้
อ๋อ
ไปเขี่ย
เว็บตามตูดที่ตูดติดเลยเว็บ
อย่ามาบ้านนี้เลยไปบ้านอื่นเถอะ
ใช่โดยเฉพาะโค้งอันตรายเนี่ยมันก็น่าจะบอก
เขี่ยเขี่ยเอาไม้ไปเขี่ยชู สู้ พอเราเก็บไม้เราแผ่เมตตานะมันก็สงบเสงี่ยม
ให้เว็บแซงไปก่อนเลย
แล้วก็ยิ้ม อยู่ตรงนี้แหละสบายดีบอกว่าไปเถอะ
เว็บมันสุดเกียร์เหมือนกัน
เพราะ มันไม่ไปทั้งขึ้นทั้งร่องนะ
อืม
ที่นั่งอยู่ตอนบวชอยู่สวนโมกนะงูเห่าก็มา เรานั่งเก้าอี้ห้อยเท้านั่งเก้าอี้หินนะ อยู่ริมสนามในดงไม้เนี่ย งูมาใกล้ๆก็ว่าเราก็ไม่ว่า
เวลาขึ้นชันๆนั้นนั่งรถพวกนี้ก็ น่ากลัวอยู่นะ
อืม
รถมันเอ็นอ่ะเออ
เหมือนที่เราไอ้นี่ไงขึ้นไป
ที่ไหน
เขาเนี่ยสวยจริง
ที่ ภูชีฟ้าน่ะ
ภูชี้ฟ้าใช่
เอ้ยน่ากลัวอยู่นะ
เวลาโดนแดดนะเกล็ดสีดำของเขาเนี่ย
ขนาดทางแค่ไม่เท่าไหร่
มีประกายสีรุ้งเลย สวยมาก ลองไปดูสิตุ๊กแกก็สวยนะ ตุ๊กแกสวยกว่าพวกเราเยอะเลยนะพวกเราผู้หญิงพยายามทำตัวให้เหมือนตุ๊กแกเติมสีตรงโน้นตรงนี้นะ เนี่ยถ้าตุ๊กแกไม่สวยเราจะเอาอย่างเหรอ นะ นี่พวกเราก็เอาอย่างลองไปดูมันนะสัตว์ไม่ได้น่าเกลียดสัตว์ไม่ได้น่ากลัวเท่าที่เราคิดหรอก สัตว์น่าสงสาร
BTS ต่อไป
สัตว์หาอยู่หากินสัตว์พลาดนิดเดียวสัตว์ถูกฆ่าตายน่าสงสาร บางตัวน่าสงสารมากนะคู่ของมันตายเนี่ยมันตายด้วย
โอ้เป็นไรอะ
คู่ของมันตายเนี่ยมันตายด้วยเลยอยู่ไม่ได้เลยเศร้าใจ งั้นเราอย่ารังแกสัตว์นะต้องมีความเมตตา
อืมหมอกยังเต็มอยู่เลยเธอ
มอไซค์คันนี้ขับเป็น
กรุณา เป็นนักปฏิบัติต้องมีความเมตตา
อ๋อเขาให้เลี้ยวอ่ะเขาให้แซงละแซงไหวไหม
อย่าเห็นแก่ตัวคนเราไม่เมตตาเพราะเห็นแก่ตัว
อ๋อแซง
เห็นแก่ตัวภาวนาลำบาก มองคนอื่นมองสิ่งอื่นมองสัตว์อื่นนะด้วยความรู้สึกเป็นมิตรบ้าง
ดีนะเขาคอยบอก
เจ้าหน้าที่เขาบอก
อย่ามองว่าเป็นคู่ต่อสู้เสมอไป
เออ เนี่ยแล้วเขายังไงเหรอ
ถ้าใจของเราเงียบใจเราเย็นเราสบายมีความสุข
เซียนเนี่ยเขาจะรู้ว่าเจ้าหน้าที่จะปัดปล่อย
อ๋อ
ภาวนาได้
ให้ขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
หายใจสองทีก็สงบแล้ว
ชันนะเนี่ย
เออชันมากเลย
สงบยังไม่ทันจะหายใจเลยนะ มีความสุข
ก็ดีนะฉันว่าอย่างน้อยนะก็มีคนคอยดู
แล้ว สุขอย่างเดียวไม่พอ นั่งก่อนให้จิตใจมีกำลังแล้วก็มาเจริญวิปัสสนา
เรียบ
มาเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจ
น้องสาเซฟอ่ะ
สมถะก็ดีมีประโยชน์ทำให้เรามีกำลัง
มันไม่ได้จังหวะมัน
มีความสุขชั่วครั้งชั่วคราว พอหมดกำลังของสมาธิใจก็ฟุ้งซ่านมักจะมากกว่าเก่า ฟุ้งซ่านมากกว่าเก่า
แล้วใกล้ๆที่
อืม
งั้นตัวที่จะช่วยเรามากๆเลยคือวิปัสสนากรรมฐาน
ใช่เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ
เรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจไป
เขาก็เลยแบบต้องดูอ่ะก็ต้องดูอ่ะก็ดีแล้วฉันว่าดีแล้ว
ต่อไปให้ส่งการบ้าน
ที่เขามีดูอย่างนี้ทุกปีนะ
นะ
แต่
ว่า
ที่เรามาเนี่ยไม่มีนะใช่ไหม
ใจจะเป็น
ใช่
แสดงว่าไม่ตรงปี
ส่งการบ้านไป
ไม่ใช่เออ
ใหม่
รู้สึกไหม
มันไม่ได้ช่วงพีคไงที่คนเยอะๆอ่ะ
ส่งการบ้านเถอะหลวงพ่อไม่ต้องคุยยาวสั้นๆ
ครับหลวงพ่อครับ ผมทำซีดีของหลวงพ่อมา
ฉันว่ารถเสียก็อาจจะเยอะด้วยหรือเปล่า
ก็หลายปี ปฏิบัติ
อันนี้ทำเป็น
อ่า
สังเกตไหม
ฟาง
กายดูใจ
หลวงพ่อถามเองไม่ต้องถามหลวงพ่อ สังเกตไหมว่าใจเราเปลี่ยนไป
อ๋ออะไรทู
รู้หรือยังว่าความรู้สึกตัวเป็นยังไงกับความหลงไม่เหมือนกัน
ไฟเบอร์อะไรอะ
เวลาหลงนะใจมันหนีไป เมื่อเรารู้สึกตัวเป็นแล้วสังเกตไหมร่างกายกับใจก็เป็นคนละอันกัน ดูออกไหม ความรู้สึกสุขทุกข์ดีชั่วกับใจก็เป็นคนละอันกันใจเป็นคนรู้ มีความสุขเกิดขึ้นใจเป็นคนรู้มีความทุกข์เกิดขึ้นใจเป็นคนรู้
อืมหมอกเยอะนะ
ดูได้ไหมแบบนี้ ได้แล้วสบายแล้ว ต่อไปนี้ไปดูบ่อยๆให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไป เห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เรื่องราวที่คิดนึกหรือความรู้สึกในใจใดๆเกิดขึ้น ให้รู้อย่างที่เขาเป็น รู้อยู่ทั้งกายรู้อยู่ทั้งใจแล้วแต่อะไรจะเด่นในขณะนั้นรู้อันนั้นแหละ ช่วงไหนดูอะไรไม่ได้ ไหว้พระสวดมนต์ทำความสงบ ให้ใจได้พักผ่อนพอมีแรงแล้วกลับไปดูกายดูใจอีก ไปทำเอาที่ทำอยู่ถูกแล้ว เอาต่อไป
กราบนมัสการหลวงพ่อครับ
ทางนี้เราก็เคยมาแล้วไม่ใช่หรอ
ผม ก็ปฏิบัติมานานครับตอนนี้วิ่งอยู่
ก็เราก็มาทางเดียวเนี่ย
หลายสิบปีครับ
ไม่ติดนะ
ครับตอนนี้ก็
อ่ะแรงตามอยากแรงเอา
ตั้งแต่ฟังซีดีของพ่อมาเนี่ยก็พยายามปฏิบัติตาม ตอนนี้นิมิตก็ไม่ได้เกิดแล้วครับแต่ว่าปัญญาไม่เดินครับก็ขอ
พิจารณา ถ้าปัญญามันไม่ยอมเดินนะคิดพิจารณาร่างกายเลย ตั้งแต่หัวถึงเท้าเท้าถึงหัวนะพิจารณาขึ้นพิจารณาลงให้เห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ใช้การคิดช่วยมันก่อน พอจิตมันเริ่มคล่องตัวในการเดินปัญญาแล้วมันจะเปลี่ยนจากคิดเป็นเห็น จะเห็นกายทำงานไม่ใช่เราทำงาน เห็นกายเคลื่อนไหวไม่ใช่เราเคลื่อนไหว
รถเก่งคันนั้นขึ้นไม่ไหววะนะ
เห็นร่างกายหายใจไม่ใช่เราหายใจ
เนาะ
ให้ฝึกอย่างนี้นะ
อาจจะไม่ชิน
รถ
แล้วต่อ
ทาง
เก่า
ไปความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นก็เห็นอีกนะ
แหมรถเก่าๆก็ขึ้นได้เยอะ
เป็นเรื่องของถูกรู้ถูกดูทั้งหมด
น่าจะมีปัญหาเรื่องรอบเครื่องยนต์
เอาเชิญ
อืม
ตื่นเต้นค่ะหลวงพ่อ
หักศอกเลย
เจริญมาตั้ง
อืม
เกือบ20 ปีแล้วยังจะตื่นเต้นนะ สึกประคองหน่อยครับ ประคองนิดหน่อยนะเบาลงแล้วล่ะแต่ว่ายังมีเหลืออยู่บ้าง ในเวลาที่ตื่นเต้นจะประคอง เวลาปกติ เวลาไม่ได้คิดเรื่องปฏิบัติไม่ได้ประคองดูออกไหม
โหเธอ
ไฟฟ้า
ใช่ไฟฟ้าเขายังมาได้เลย
ใจอะไรดีแต่ใจมันขาดสติเท่านั้นเอง
ซึ่งอ๋อ
ใช้ใจอย่างปกตินั่นแหละ
นี่ ร่องรอยของการถลุถลาย
แล้วก็มีสติ ดูกายดูใจไป อ้าวหนูว่าไปผู้กลัวงูว่าไป
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะก็ปฏิบัติในรูปแบบมาเรื่อยๆแต่ก็
เราต้องตามไปไกลนะ
บางวันก็เหมือนดูได้บางวันก็ดูไม่ได้ค่ะ
เนี่ยดอกนี้ออกดอกอ่ะ
แล้วก็แต่ก็รู้สึกว่าผ่านมามันเหมือนเห็นชัดขึ้น แต่ก็
หนูว่าภาวนาได้ดีขึ้นแล้วล่ะ
เนี่ยเธอออกดอกเต็มเลยนะ
นะ ไปฝึกอีกไป
สวยไหม
หมอกเต็มเลยเต็ม
กลางคืน มีไฟฉายไหม
ไม่ดอกนี่ดอกไม้สิ
มีค่ะ
ออกมาข้างนอกเนี่ยมันเดินจงกรมมาอะไรนะ อย่าไปมุดอยู่ในกุฏิอย่างเดียวไม่ดี เสียโอกาสอย่างนั้นอยู่บ้านก็เหมือนกัน ออกมาสัมผัสกับธรรมชาตินะ มีดาวสวยมีหิ่งห้อยให้ดูอะไรเงี้ย มีงูเลื้อยผ่าน
โอ้ยมอไซค์
นะ
โอ้โอ้ นี่เขา
มาข้างนอก
เขา
เปลี่ยนปุ๋ย
งูไม่ต้องกลัวมันหรอกถ้าเราไม่ยิงมันมันไม่ทำร้ายเรา
มองหน้าเลยอ่ะมอไซค์มองหน้า
รถมันหนักเลย
เดินออกไปไหนชายไฟสอบ
อ๋อ
นมัสการค่ะ ก็ตอนนี้ก็ พยายามหาเครื่องอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็
โอ้ข้างล่างก็หมอกเธอเต็มเลย
เวลาหลงก็พยายามกลับมาที่ลมหายใจอะค่ะ แต่ก็จะหลงบ่อย
รถมันหนักจะเข้าโค้งหักศอกมากๆมันไม่ไหว
ใจเราฟุ้งซ่านเก่งนะ ฝืนจิตเลยต้องฟุ้งซ่าน
อืม
ในโลภโกรธอะไรไม่เท่าไหร่หรอก นี่ฟุ้งซ่านต้องใช้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปเรื่อย
ถึงแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ๆหายใจจะได้ไม่หลงยาก
เราไปสถานีเกษตรนะ
เออนี่ไงนี่ไง
ไปนั่งต่อ
ซื้อนะเสร็จแล้วก็เลาะกลับ
อะไรจำเป็น
เราดอกทางนั้น
ขอจำเป็นได้คุยเล่นไม่เอา มาทีไรถามทุกทีไม่เอา
อ๋อนี่ม่อนสนใช่ไหม
เพราะน่ารำคาญพวกมาทุกครั้งถามทุกครั้งมันอยากถามอะไรนักหนา
ใช่เราจะผ่านน้ำมันสด แล้วสุดท้ายเราก็ต้องวิ่งทางนี้
ทำไมไม่มีโยนิโส
อืม โอ้นี่ไงเขามาถ่ายอะไรนก
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ
ผมยิงนก
คือ
ถ่ายนก
ยิงนก
จะ
รู้เปล่าว่าเราเป็นคนคิดมาก
เขามายิงทำไมอะ
อ่ะพอแล้ว
ทราบค่ะ
นะใจมันช่างคิดวุ่นวายคิด
เราไม่ดูเหรอไม่ดูให้มันความสวยงาม
พยายามพุทโธอยู่ค่ะ
นั่นแหละพุทโธ
แล้ว
อลังการไปเรื่อยเหรอ
เข้าใจนึกว่าเมื่อย
ความเป็นความตายที่เราพุทโธไปดูปัจจัย
ไม่ไม่หรอกเพื่อเธอเพื่อเธอ
แล้วก็ นึกว่าที่ถือกล้องเมื่อย
คำว่ารู้สึกตัวหนูพอจะรู้แล้วอะค่ะหลวงพ่อแต่ว่าหนูไม่รู้ตรงที่ว่าแยกธาตุแยกขันธ์เป็นยังไง
ถูก แล้วรู้ความสงสัยรู้ไหม
อ๋อนี่ไงลานกลางเต็นท์
ทราบค่ะ
เห็นไหมว่าความรู้สึกสงสัยเป็นของถูกดู
หมอกมันขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่มันก็เลยมองอะไรไม่เห็นเลยนะ
เห็นไหมว่าตอนที่ไม่ได้ดูตอนนี้คิด
อ่า
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ไงที่ว่าเขามาดู
นั่นแหละเมื่อกี้รู้ทันว่าใจหนีไปคิด
หมอก มันหมอกจริงๆนะมีแต่หมอกนะ
งั้นคอยรู้สึกไปคอย
อืม
ดูเขาทำงานไป
ก็เลยอยู่ข้างล่างไม่มีหมอกนะ
เออ
รู้สึกไหมร่างกายขยับหน้า
หมอกมันขึ้นมาอยู่ข้างบนหมด
รู้สึกค่ะ
โอ้โห
ไปหัดแยกกายกับใจก่อน
นี่คนเหรอเนี่ย
ถ้าแยกกายกับใจก่อน
ตอนนั้นเรามายังไม่มีคนเลยอ่ะ
นี่แค่หยุด
ร่างกายกำลังพูดนับนับ
วันแรกเลย
เห็น
นับนับ
ตรง
วันนี้ไหน 29 ไหมอ่ะ
ค่ะเห็นภาพแบบ
นั่นแหละ
ใช่
แบบนี้ค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละขันมันแยกนะ
ไอ้พวกนั่งรถพวกนี้เซ็งเนี่ยไม่รู้จะไป
ใจเป็นคนดู
อ๋อแค่
ไหน
เออที่จอดรถก็
อย่างเงี้ย
แค่นั้นเอง
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ลึกลับเลยหรอกไม่ใช่แยกขันธ์คือถอดจิตไปอยู่บนหลังคา
อ๋อ
อย่างนั้นวิปลาส
นี่ไงมีที่จอดรถเธอจอดปะ
ขอบ
ไปทำต่อ
จอดไหมเราเข้าสถานีเกษตรดีกว่าไหม
เอองั้นก็ได้ปะ
นู่นข้างหลัง
จอดไปก็เจอแต่คน
ห้ามคร่ำครวญนะ
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ
นี่รถนี้ก็จะถอย
ให้
คือหนูมองว่า
ให้รถข้างหน้าออกก่อน
กลางปีนี้ดีกว่าตอนต้นปีหน่อย
นะดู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 ตุ๊ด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 
คือโทสะลดลง
มีแต่หมอกค่ะ
เราไม่ได้วัด
นี่พุทรา
ที่กิเลสมากกิเลสน้อยหรอก เราวัดว่า
นี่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 อ๋อ
โทสะเกิดขึ้นแล้วสติเราเกิดขึ้นอย่างนั้นเจริญขึ้น
มันไม่ได้เจอหมอกแบบนั้นไง
ไม่ได้เจอทะเลหมอก
มัน
โทสะน้อยลงอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ
เออ มันเจอแต่หมอกหมอกทั้งนั้น
เจอหมอกไปเถอะ
มีแต่คนเอาใจเราไม่มีใครทำให้หงุดหงิด งั้นโทสะก็ดูน้อยลง จุดสำคัญนะรู้เลยสติเราจะรู้นะหรือใจตั้งมั่นหรือใจไม่ตั้งมั่นแต่เราวัดความก้าวหน้าสติเราดีขึ้นสมาธิดีขึ้น ความรู้ความเข้าใจในตัวปัญญา ดีขึ้นอย่างนี้ก้าวหน้า ส่วนจะวัดความสำเร็จในการปฏิบัตินะว่าได้มรรคได้ผลหรือเปล่านั้นไปดูกิเลส นะ แต่เวลาอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยกิเลสแรงบ้างเบาบ้าง
เดี๋ยวสาวขีดถ่ายหน้าฉันด้วย
หืม
จะไปดูที่กิเลสนะบางวันกิเลสเบา
มีสาวอัดวิดีโอหน้าฉันด้วย
เพราะสาเหตุอื่นไม่ใช่เพราะเราปฏิบัติ
อืม เขาถ่ายเซลฟี่เซอร์เวอร์แล้ว
แต่เราไปดูว่ากิเลสเบาหรือตอนนี้ภาวนาดีไม่ใช่
พอไหมอ่ะหรือยังไง
ภาวนาดีหรือภาวนาไม่ดีอยู่ที่ว่ารู้หรือไม่รู้
แค่นี้ก็ได้วิวแล้ว สวยๆแล้ว